สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ กูก็เห็นมึงออกมาพูดแบบนี้ทุกทีนะยาน มึงบอกว่ามึงออกมาเตือนอย่างนั้นเตือนอย่างนี้ ถามจริงเหอะ ไม่ว่าลุงพลจะทำอะไรเนี่ย มึงก็มายุ่งทุกเรื่อง ฮะ มีแต่พวกมึงไง จองล้างจองผลาญน่ะ ที่อื่นเขาขายของกันน่ะ เขาจะทำแชมเปญอะไร กูไม่เห็นพวกมึงไปตรวจสอบเลย แต่เวลาชัยพลทำปุ๊บ มึงมานั่งตรวจสอบ มานั่งเจาะว่าหนิงเนี่ย นะ หนิงเนี่ยซื้อกาแฟ แล้วก็โอนตรงไปที่ป้าแตน แล้วยังไงอ่ะ มันผิดอะไรเหรอ แล้วมันกูถามหน่อยว่ามันผิดอะไร ในในการที่ว่าซื้อกาแฟแล้วโอนเงินไปเลย โอนเงินเข้าบัญชีไปเลย แล้วกาแฟ ก็เขาไปถวายองค์ปู่ แล้วมันผิดตรงไหนอะยาน กูถามมึงหน่อย ในเมื่อ เอฟ ซี เขาต้องการทำบุญ มีการบอกว่า เอ้ย ซื้อกาแฟทำไมไม่โอนกาแฟไปให้ เอฟ ซี เลย ทำไมต้องเอาไปให้องค์ปู่วันที่สิบเจ็ดเลย งงค่ะ เอฟ ซี นะ คือแบบว่าจะวุ่นวายอะไร กูถามหน่อยสิ คนอื่นเขาเปิดบริษัท เขาทำแชมเปญอื่น มึงไม่เคยจ้องไปนั่งจ้องเขา แต่พอชัยพลวิภาทำบ้าง ยูทูบเบอร์กันช่วยกันสนับสนุนโครงการนี้ มึงก็ไม่พอใจแล้ว ออกมานั่งด่ามาติมาเตียนเขา มาเรียกว่าความซวยไปจะไปถึงไอ้จำเลยอย่างเงี้ย กูถามหน่อยมึงหวังดีเหรอ นี่คือหวังดีของมึงเหรอ กูถามหน่อย ตัวมึงนั่นแหละ พวกมึงนั่นแหละ ไอ้ที่มากัดอยู่เนี่ย มีกี่ตัวเนี่ย พยายามมาจ้องเขาเนี่ย กูถามหน่อยสิ พอเขาเปิดแชมเปญปุ๊บ เอาแล้ว ใครจะเปิดแชมเปญอันนี้ คนไหนก็จะเปิด อันไหนก็จะเปิดก็แล้วแต่ คนนั้นเปิดก็เปิดไป คนนี้เปิดก็เปิดไป มันทุกคนก็สามารถช่วยเหลือกันได้ ในเมื่อเขาไม่ต้องการให้ช่วยเหลือ แล้วพวกกูจะไปช่วยเหลือหาซิแตกแดกดากอะไรอียาน เขาเป็นคนเปิดแชมเปญจริง แต่ในเมื่อเขาไม่ต้องการให้เพื่อนๆเข้าไปช่วย พวกกูก็ไม่ช่วยไง มีอะไรปะล่ะ แล้วพี่นาทีเขาก็มาเปิดกันเองไง เปิดแชมเปญเองไง แต่ไม่ได้ไปโกงเงิน เอฟ ซี เอฟ ซี คนไหนมีทุนทรัพย์ นะ มีทุนทรัพย์ เขาก็ไปสนับสนุนสินค้า ผิดตรงไหนวะกูงงเนี่ย กูเห็นมาจับผิดกัน โอ้โห มาจ้องจับผิดจะเอาลุงให้ได้ มึงไม่ต้องมาเตือนหรอกอียาน เอาทุกเรื่องนั่นแหละมึงอะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนเรื่องไหนหรอกเข้ามายุ่งแม่งมึงอย่างก็เป็นเจ้าของจำปาดงเลย เหมือนอย่างก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนอย่างก็เป็นผู้จัดการลุงพลเลย รู้แม่งทุกอย่าง รู้แม่งยันมดมีเมน ไม่ว่าเขาจะขยับก้นไปไหนทำอะไรก็ออกมาอีกแล้ว ออกมาพูดออกมาอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าต้องตรวจสอบไปหาบอสอิสระต้องตรวจสอบไปหาบอสนาทีอย่างนั้นอย่างนี้ ในการที่พวกคุณทำอย่างเงี้ยมันผิด เพราะว่าคุณขายกาแฟก่อนแล้วเนี่ยคุณให้อ่ากาแฟเนี่ยวันที่สิบเจ็ดถึงจะให้ มีการบอกว่าทำไมส่งเงินไปก่อนต้องใช้เงินเหรอพวกคุณจะเอาเงินไปทำอะไรเหรอโอ้โหดวนพูดนะ เอฟ ซี มีรูไม่ได้มีช่องโหว่ไม่ได้เลยนะมึงอ่ะสันดานหมา แก่กะโหลกกะลา พอเขามีรูโหว่นิดนึงเอาแล้วมาจับผิดแล้ว กูถามจริงเหอะ มึงไม่ไปดูฮะมึงไม่ไปดูไอ้ทนายรูปหล่อมึงวะ ไปนั่งเฝ้าหน่อยสิตอนนี้เขาก็ตายอยู่แล้วเนี่ย มาวุ่นวายอะไรกับลุงกูถามมึงแค่นี้ ไม่ว่าเขาจะเปิดแชมเปญอะไรทำนู่นทำนี่ก็มาหาเรื่องอีกแล้ว มานั่งพูด มานั่งเจาะประเด็น เออว่าพวกคนที่ออกมาขายเนี่ยจะทำให้ลุงเดือดร้อน นั่นมึงก็ไปคุยกับพี่นาทีสิถ้ามึงอยากรู้มึงโทรไปหาพี่นาทีสิ อียานอีแก่ เก่งจริงๆแม่งเก่งทุกเรื่อง เอาแม่งทุกเรื่อง ไม่ว่าจะทำอะไรมันเอาหมดอะ ไม่ว่าจะย้ายบ้านซื้อบ้านซื้อบ้านนกดาวซื้อบ้านอะไรก็แล้วแต่กูเห็นแม่งเอาทุกเรื่องอะ มึงอย่าบอกว่ามึงหวังดีเลยอียานกูเห็นมึงก็เป็นคนแบบนี้คนเลวๆคนแก่เลวๆคนนึง มึงไม่ได้อยู่ในสายตาพวกกูหรอกกูจะบอกให้ มีเรื่องอะไรปุ๊บเอาอีกแล้ว ออกมาพูดออกมากระแนะกระแหนลุงพลป้าแตนอยู่อย่างเงี้ย พอพอยูทูบเบอร์ จะช่วยกันโปรโมทขายโปรเจกต์เอาอีกแล้ว ออกมาอีกแล้ว ไม่รู้อะไรของมึงนักหนา ถ้ามึงคิดว่าเออพี่นาทีทำผิดมึงโทรไปหาพี่นาทีสิปะ โทรไปเลยอียาน มึงโทรไปเลย ยุ่งแม่งทุกเรื่อง ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนี่โหสอใส่เกือกตลอด กูถามจริงเหอะ มึงหันไปดูตัวมึงเองบ้างหรือเปล่า ไปยุ่งเรื่องของตัวมึงเองบ้างหรือเปล่ากูถามหน่อยสิ มัวแต่มายุ่งเรื่องของคนอื่นเขาเนี่ย มึงดูแลเรื่องของมึงบ้างหรือเปล่ากูถามมึงหน่อยสิ ออกมาว่าบอสอิสระออกมาว่าบอสนาทีออกมาหาว่าจะมาทำให้ชัยพลเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยยาน งงนะคะ เอฟ ซี งงกับตรรกะนะงงกับตรรกะอีนี่นะคะไอ้แก่เนี่ยแหละ ไม่รู้จะพูดคำไหนแหละ หวังดีตลอดอะมึงอะหวังดีประสงค์ร้ายคนอย่างมึงอะ กูไม่เห็นจะหวังอะไรดีขนาดลูกเขาเด็กเด็กเนี่ยมึงก็เอาเขาไปด่าหมดนี่เหรอเขาเรียกว่าคนหวังดี นะมึงอะหวังดีประสงค์ร้ายอีแกกูจะบอกให้ เฮ้ย งึดหลาย